ค่ะ feedback โซ่เวรีก็ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆ มุกก็ได้เข้าไปอ่านในทวิตเตอร์ทั้งสื่อต่างๆมากมายเลย ก็ขอบคุณมากๆ เป็นกำลังใจที่ดี ขอบคุณคำชื่นชมทุกๆอย่างเลยค่ะ ค่ะก็ด้วยลุคของเรื่องนี้ทำให้เราโตขึ้นมาในแบบ เราต้องกลายเป็นแม่ แม่อย่างสาว แล้วก็ต้องแบบเก็บ เก็บความลับนี้เอาไว้คนเดียวไม่ให้ใครรู้เป็นแม่ห่างๆค่ะ ก็จะแบบมันจะมีความยากตรงที่ว่าเราต้องเล่นเป็นแม่ค่ะ โดยที่แบบเรา เก็บความรู้สึกตัวเองไม่สามารถ บอกลูกได้ว่าแบบว่าเราเป็นแม่ค่ะ คือเห็นบทตอนแรกคือมุกอ่านปุ๊บมุกมุกเข้าใจว่าการเป็นแม่ในครั้งนี้ค่ะมันคือแม่ของวัยรุ่นที่ผิดพลาด มันไม่ใช่บทแม่ที่ เหมือนเหมือนโตแล้วแล้วเรามีลูกอย่างเงี้ยค่ะ มันคือความผิดพลาดที่เราไม่ได้ตั้งใจฉะนั้นความห่างตัวเราอ่ะมันห่างไม่มาก ก็เลยคิดว่าเราน่าจะยังรับไหวและ ถ้าเราได้เหมือนพี่หนิงพวกพวกพี่ภูมิกับอะไรอย่างเงี้ยเราได้หลายคนที่คอยสอนเรามุกว่ามุกน่าจะเข้าใจได้มากขึ้น ยากค่ะในใน part ที่ต้องเล่น ตอนเห็นหน้าลูกครั้งแรกการ อยู่กับลูกแล้วก็การที่เราได้ยินลูกเรียกเราว่าแม่ครั้งแรกค่ะ มันก็เป็นมันเป็น moment ที่เราไม่มีจริงๆนะอันนี้แต่เราก็ เราก็พยายามเล่นออกมาให้ให้ให้เรารู้สึกมากที่สุดว่าถ้าวันหนึ่งเรามีลูกเราคงจะดีใจ คือทั้งพี่หนิงทั้งพี่ต่อทั้งพี่เปิ้ล ซีนพวกนี้ช่วยกันหมดเลยค่ะช่วยช่วยบิ้วหนูนี่แหละว่าแบบมันจะเป็นแบบนี้มันจะแบบไม่มีคำบรรยายอ่ะมันไหลออกมาโดย โดยอะไรก็ไม่รู้เราไม่ต้องพูดมันก็ไหลแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ม ในเรื่องใช่ไหมคะเข้มก็เป็นคนที่เป็นเป็นน้องที่ตั้งใจทำงานนะคะเป็นเป็นเรื่องแรกที่เจอเข้มอาจจะด้วยเจอในลักษณะละครที่เป็นดราม่าเข้มก็เลยจะแบบมีสมาธิค่อนข้างมากจากที่แบบเราเห็นลุคเข้มข้างนอกเนี่ยเข้มจะเป็นคนที่อันเลิศสนุกสนานเป็นคนแบบเป็นคนเล่นนะคะแต่ว่าพอมุกเจอเนี่ยเข้มค่อนข้างมีสมาธิค่อนข้างเยอะค่ะ ชิลค่ะด้วยเข้มก็ทำการบ้านมา เราเราก็ทำการบ้านมามันทำให้ทุกอย่างมันโฟมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยมีอะไรติดขัดค่ะ โหซีนสวีทอย่าใช้คำว่าเยอะเยอะมาก <laughs> ก็เยอะค่ะแต่ว่าก็ ต้องบอกว่าด้วยต้นเรื่องที่ทุกคนเห็นไปอะค่ะมันจะเป็นซีนที่ เราเกินคำว่าแฟนไปอีกแล้วมันถึงขั้นมีลูกไปแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์หรือการแสดงออกหลังจากเนี้ยมัน มันดู รุนแรงและหนักหน่วงขึ้นตลอดเวลา มันก็ไปเป็นตามบทประพันธ์เพราะมุกเจอที่เยอะที่สุดคือช่วงแรกมาแล้ว ฉะนั้นการเจอซีนเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็ก็ถือว่าเบากว่าซีนนั้นเยอะค่ะก็แต่ถามว่าความเขินมีไหมก็มี คือเข้มเขาก็เล่นซีนอย่างนี้เขาก็เขาก็เขินแหละหนูก็เขินต่างคนต่างเขินค่ะ ก็ใช่ค่ะแฟนๆเขาก็จิ้นเขาก็ คือเขาตอนนี้เขาเห็นแต่มูดที่แบบพระเอกมาปากร้ายใส่แล้วก็แบบทำร้ายเราด้วยกัน อาจจะจูบหรืออะไรอย่างนี้ ตอนนี้เขาอยากเห็นมูดว่าแบบเราหันหน้ากลับมาคุยกันแล้วแบบมาคุยกันดีๆ อยากเห็นแบบโมเมนต์รักๆแบบโอ๋โอแบบ คนรักกันนะคะกลายเป็นตอนนี้อยากเห็นแนวแบบดีกันแล้ว อยากเห็นมูดนั้นมากกว่า ค่ะก็อยากจะฝากนะคะ ฝากติดตามโซ่เวรีค่ะ รับรองว่าหลังจากเนี้ยความสนุกเข้มข้นจะมีมากขึ้นเรื่อยๆ และปมต่างๆเนี่ยจะค่อยๆ ถูกแก้ทีละปมทีละปมฝากติดตามกันด้วยค่ะในโซ่เวรีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ทางช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ค่ะ